เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi TH Channel นะฮะ วันนี้เรามาลองเกมใหม่กันนะครับ ก็คือ Tera Online นั่นเองนะฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ตัวเกมนั้นไม่ได้ใหม่หรอกนะครับ มีมานานหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเซิร์ฟไทยเราเพิ่งเอามาเปิดนะครับ เป็น Pre-Open Beta นั่นเองครับ ก็เลยลองมาเล่นกับชาวบ้านชาวเมืองเขาดูนะฮะ ก็ยังอยู่ในเกาะแรกอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มาอยู่ในส่วนของท้าย map แล้วนะฮะ ก็ตัวที่เลือกมาเล่นนะครับ เป็นเผ่ามนุษย์นะฮะ อาชีพ Brawler นั่นเองนะครับเนี่ยสายต่อยที่เห็นเลยนะ เป็นแนวๆว่าสาย combo นะฮะ มีการแบบเคาน์เตอร์ได้นะครับสำหรับอาชีพนี้ เล่นได้แค่เผ่ามนุษย์ผู้หญิงเท่านั้นด้วยนะครับ เป็น Exclusive Class นั่นเองนะฮะ ในเกมนี้จะมี Exclusive Class เนี่ยอยู่ หลายๆคลาสเหมือนกันนะครับ 3-4 อาชีพด้วยกันเลยนะฮะที่ว่าจำกัดเผ่าจำกัดเพศอะไรพวกนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาลอง soft combo ให้ดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง เสยลอยได้ นะครับ ต่อยกระเด็น เสยลอยใหม่ เดี๋ยวจะ chain เจ้า skill link นะฮะ เจ้าพวกนี้มันตายง่ายไปไม่รู้จะได้ chain ครบชุดหรือเปล่า 1 2 ลอย ป้องกันสำเร็จแล้วเคาน์เตอร์ติด ทุบทุบ ย่า ประมาณนี้ อันนี้เป็น skill หนึ่ง เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน มันเยอะจุงฮึดฮึดเสยก่อน รัว เอาใหม่ เตะเสย เตะใหม่ รัวรัวรัว1 2 3อ่ะตายไปแล้วเหรอ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เป็นตัวที่ ผมก็หยิบมาเล่นเป็นตัวแรกนั่นแหละมันเลยไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับอะไรได้นะ เกมนี้อาชีพเยอะมากๆเลยฮะ เดี๋ยว up skill ไปก่อน มีท่าอะไรใหม่ไหม Rampage หมัดลูกตรงเหรอ เฮ้ยท่าใหม่ท่าใหม่เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ โจมตีใส่ศัตรูในระยะห่างออกไป 20 เมตรฮะ ชัดเจนเป็นท่าต่อยไกลใช้เกจเลทของเรา มีใครนั่นมีคนตีเจ้าตัวนั้น เดี๋ยวหาตัวที่คิดว่าไม่น่าจะมีใครมาตีกันทางนั้น เอาละ ไม่ได้ อ๋อเกจหายโถยต้องให้เกจเต็มก่อนเข้าใจละรัวฮุบฮุบ อีสโอเค อยากรู้ว่ามันใช้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราปั่นเกจเลยของเราด้วยการอัดก่อน ปิ้น 1 2 ลอย 1 2 3ตายไปก่อน ใช้เกจเลทเต็มหลอดเลยเหรอ ลอย 1 2 3ฮึด เอ้ยย่า ยัง โอ้ต้องใช้เกจเต็มเลยครับโอ้โห เก็บนานเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าถ้าใช้ skill แล้วมันจะทำให้เก็บไวขึ้นหรือเปล่านะ Jackhammer ล่วงไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังอีกนิดนึง เฮ้ยนี่โอ้โห เฮ้ยโคตรคูล เป็นท่าที่ได้มาตอนเลเวล10นะครับ เมื่อใช้ skill Rampage ท่านจะโจมตีและตั้งท่าพร้อมกันได้พร้อมๆกันโอ้โห แรมเดี๋ยวเรามาลองคุย quest นี้กันดูครับว่าจะมีบอสให้เราลองเล่นสักหน่อยไหม ปึ๊บ นะยังไงต่อหันลงมามีอะไรไหม ให้เราวิ่งไปที่ตรงนี้เหรอแท่นบูชาตรงนี้ไหม มาถึงแล้วอ๋อข้างล่างนู้นครับมีอีกเหรอ ได้ นี่ไงหัวแดงเลย เยี่ยมกำลังอยากปะทะอยู่พอดีเลย ทุบตายไปซะโอเค ไม่ต้องเสยนะฮะ1 2เสยลอย อัดเข้าไป เตะเสย เสยอีกเตะซ้ำเอาสิ มันเป็นแบบอารมณ์แบบออกแนว เจ้าแม่กังฟูกังฟูชอบกลชอบกล <laughs> 1 2ลอยไป ลอยใหม่ โอเค ดีคือแบบมันทำลอยได้แทบจะตลอดเลยนะฮะด้วยการ combo ธรรมดาเลยฮะ คลิกซ้าย2ทีแล้วตามด้วยคลิกขวามันก็จะเสยลอยเลย แล้วมันก็จะวน loop นรกอยู่อย่างนี้ครับถ้าเราไม่กด skill อย่างอื่นนะเนี่ยแล้วก็ต่อยมันล้มต่อยมันลอยอยู่อย่างเงี้ย ดูดิ แหลมไปเลย โอเคทีนี้ quest เสร็จยังวะ quest ต้องการอะไรจากเรา ให้เราไปที่ตรงไหน กรุณาค้นร่องรอยของอัญญาอ่ะฮะเอาหา NPC ก่อนครับ อยู่ไหนอะจุดแดงมาอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยววะเดี๋ยว อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้แหมคิดว่าจะหลงจะเริ่มเกมซะละ ตัวเกมเป็นอย่างที่เห็นนะครับเป็นแนวว่า Open World นะฮะ แล้วก็ออกแนวว่า non target นะครับโจมตีแบบว่ามีเป้าตรงกลางจอเฉยๆครับแต่เราไม่สามารถที่จะล็อกเป้าใส่มอนได้นะฮะ แค่เราต้องบังคับทิศทางในการโจมตีเองนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ไหนเอ่ยไหนดูซิเปิดหน้าต่าง item ครับแล้วใช้ flare อ่ะฮะ ใช้ flare แล้ว จากนั้นให้ นี่โอเค quest เสร็จ ปุ๊บ คุณกำลังเคลื่อนย้ายไปยัง Inner Temple Entrance จัดฟรี เราได้ของอะไรมาใหม่ๆไหมในตัวเราไม่มีโอเค เข้ามาที่ทางเข้าของ Temple แล้วฮะ เข้าได้เลยไหม เขาทำอะไรกันอะ เข้าใกล้ Inner Temple Entrance แล้วกดปุ่มเพื่อเข้าสู่ Titan the Sorrow Tree อ๋อ แล้วกดปุ่มอ๋อนี่โอเค แล้วเราก็จะโดนแวบเข้าไป โอเคฮะเดี๋ยวเราดูสักหน่อยนะฮะ ตอนนี้อัญญาหายไปนะครับเหลือแค่ตุ๊กตาของอัญญา ฮะ cutscene มาว่ะ
<laughs> แม้แต่พลังของเทพธิดาก็จบสิ้นแล้วสินะตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดข้าได้ <laughs>
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวโกงตัวแรกเลยใช่ไหมนี่ไงมาจับอัญญาของเรามา เราต้องมาช่วยอัญญาฮะ ลุย ปึ๊บ กูเสร็จไปต่อ โอ้ยแมปลึกไหมเนี่ย น่าจะไม่ลึกเท่าไหร่ นั่นแน่ มีออกมาต้อนรับกันด้วยใช่ไหม6ตัวครับฆ่าให้หมดได้เลยจัดไปอย่างรวดเร็วอึ๊บอึ๊สเอ้ยย่า ตัวนี้ตายไหมโอเค1ศพ อ๋อไม่ลุมเหรอเฮ้ยลุมหน่อยก็ได้พวกนาย ถ้าไม่ลุมเนี่ยนานนะบอกเลย ลุมหน่อยก็ได้ ล่วงไปอีกหนึ่ง เข้ามา เฮ้ยเตะใส่ รัว หายไปซะ มาอีก เปิดด้วยเสย เสยอีก Jackhammer ล่วง เสย เตะ Jackhammer ล่วงไปอีกหนึ่งครับ เก็บ MP ก่อน ใช้ของไหมเก็บของก่อน เฮ้ยลืมเก็บของเลยตอนนั้นมีกล่องอันนึงครับเดี๋ยวเราไปเก็บนะ ใส่มันก่อน เรา Punisher เมื่อเลทเต็มด้วยว่ะ เฮ้ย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 ทำไมพื้นสั่น เดี๋ยว ปึ๊บเขามีไกด์บอกมานะครับคือเรามี skill counter นะฮะเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้ไม่ลอยด้วย ulti ละ โบ๊ะบะไปดิวู้ มาเฮ้ยออกปุ๊บ เตะ โอ้มันไม่ลอยว่ะเรา combo ไม่ได้ครับถ้ามันไม่ลอย Jackhammer ล่วง เฮ้ยโอ้โหซัดบอสไม่ลอยฮะ
งั้นเชิญเลย
โอเคครับไปต่อไปต่อไปต่อคุณเสร็จแล้วไปต่อรีบรีบรีบ น่าจะถึงห้องบอสแล้วครับนั่นไงไอตัวเป้งนั่น มา ตอนที่เจอกันรอบแรกมันเป็นบังคับนะครับบังคับให้เราแพ้มันนะ เฮ้ยชึบ มันเห็นเราแล้วยังไง ฮึบอะไรวะ อุ้ยตั้งการ์ดกล่าว Punisher รับเต็มไปเด้รับเต็มไปเด้ Jackhammer ไปเด้ เตะด้วยเอา spinning อึ๊บอะไรขึ้นมากดผิดปุ่ม จี๊ดเลย เฮ้ยมานี่อย่าหนี อย่าหนีนะ มานี่ เรียกอาร์กอนสไป เฮ้ยมันเรียกพวกว่ะ นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ เฮ้ยโดนอันนี้อีกแล้วอ่ะอันนี้มันตอนใน cutscene เลยครับออกพวก stun นานมากทำไงถึงจะหลุดวะ เดี๋ยว เรียกหา อะไรไม่รู้ ออกกูหายแล้วมึงมา ต้องทำการเจาะเกาะมันด้วย Jackhammer ก่อนบุ๊บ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 รู้ว่า เกาะแตกเหรอเอง กราว Punisher แยบเข้าไป เคาน์เตอร์เข้าไป เฮ้ยมานี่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 มึงหนี อ่ะอุ้ยนี่เจ็บ spin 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 จ้า จ้า Jackhammer มาทีแล้วไปเลย หลัวใส่เรียบร้อย เด้เด้เก็บของว่ะแล้วมีของให้เก็บด้วยเก็บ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  เพียบเพียบเพียบเก็บเก็บเก็บให้หมดกล่องอะไรบ้างก็ไม่รู้ โอเคครับผม เราก็จะคุย quest นะแล้วน่าจะจบ quest นี้ไปได้นะฮะ quest เริ่มต้นนะฮะ กด F เพื่อสำรวจนี่ไง อัญญาตายเหรอ
ขอบใจนะ ท่านผู้พิทักษ์
เอาอัญญาตาย ช่วยอัญญาไม่ทันครับ ตายไหมเนี่ย น่าจะใช่แน่เลย คุย quest ก่อนละพื้นนี่สั่นยุบยับยุบยับเลย <laughs> อะไรอะแล้วนี่เราถูก warp มาไหนวะเนี่ยเอ้ยอะไรอะทำไมของการเกิดเลยครับ ใครมาทิ้งอะไรไว้อะเก็บได้ไหม น่าจะเก็บไม่ได้ด้วยอะไรกันไม่รู้ เราคุย quest ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็เอาเป็นว่าใน part นี้เดี๋ยวเราพักกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวจะขอลองเล่นต่อไปเรื่อยๆอีกสักหน่อยนึงก่อนนะฮะไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะเล่นจริงจังแค่ไหนนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าเกมที่ดองอยู่เนี่ยก็เยอะพอสมควร <laughs> ก็โอเคยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้เราจากลากันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Tera Online Server Thailand ของเรานะฮะ ก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า